นะครับมีเซอร์ไพรส์ที่กระทรวงมหาดไทยเซอร์ไพรส์หรือเป็นไปตามคาด
เป็นไปตามคาดด้วยครับแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์คือจำนวนเยอะแล้วเขาย้ายแบบย้ายย้อนเกล็ดเลยคือเขาโดนย้ายจากตำแหน่งนี้ย้ายกลับไปตำแหน่งเดิม
ว่า อันนี้ล้างบางแดงเลยชัดเจนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการโยกย้ายเบ็ดเสร็จ แล้วคนหลายคนก็มองว่าการย้ายบิ๊กล็อต45 คนนะ
ครับ
ในกระทรวงมหาดไทยระดับ 10เนี่ยนะระดับอธิบดี
และผู้ว่าครับ
ระดับผู้ว่าเนี่ยนะครับคือระดับ 10 หมดแหละนะครับเป็นการย้ายไปคุมเกมเลือกตั้งหรือไม่เพราะเอาจริงๆเนี่ยกกต.ที่บอกว่าจัดการเลือกตั้งมีกำลังพลไหม
ครับ ไม่มีครับ
อาศัยมหาดไทยไหม
ใช่ครับมหาดไทยทั้งนั้น
และก็อันที่สำคัญเนี่ยเขามองว่านี่เป็นการปิดแผลเรื่องเขากระโดงหรือเปล่า
ครับ
นะเรามาดูก่อนนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
ก็มีการ เคาะโผโยกย้ายที่มหาดไทยเสนอมหาดไทยเป็นใครครับเสนอ
ก็คือเป็นปลัดกระทรวงครับ เสนอไปที่คุณอนุทินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีมหาดไทย
รัฐมนตรีมหาดไทยต้องนำเสนอครม.ปลัดกระทรวงเสนอไม่ได้
ครับ ครับ
รัฐมนตรีมหาดไทยนำเสนอครม.ที่ นายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วย
ครับ
ต้องเซ็นเข้าทันที
ครับทีนี้คุณอนุทินเนี่ยก็คือนักข่าวเขาไปถามคุณอนุทินบอกว่าเขาไม่ได้เสนอปลัดเสนอมา
ไม่ได้
ที่เขาเขาเลยเสนอต่อ
ก็ถูกต้อง ผมบอกเลยนะคุณอนุทิน
ครับ
และอย่าทำให้ประชาชนสับสนคนเสนอเข้าครม.คณะรัฐมนตรีปลัดกระทรวง41เสนอไม่ได้
ครับ
ต้องรัฐมนตรี
ครับแล้วบังเอิญว่ารัฐมนตรีคนนี้กับนายกซึ่งเป็นหัวหน้าครม.เป็นคนเดียวกันครับ
ถ้า คนเดียวกัน และจะไปบอกโทษปลัดไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่ากระทรวงมหาดไทยอย่างเดียวทุกกระทรวงเพราะรัฐมนตรีมีความเห็นแย้งได้
ครับ
ก่อนนำเสนอสมมุติว่าคุณเห็นแย้งคุณบอกว่าเฮ้ยทำไม่ถูก
ครับ
ไปทำมาใหม่
ไปแก้มาใหม่ได้เป็นอำนาจถูกไหมฮะ
ได้ไหม ก็ถ้าปลัดยืนยันก็คุณไปทำมาใหม่ผมก็ไปค้านคุณไม่ได้นะแต่ผมไม่เสนอเข้าครม.ได้ไหมล่ะ
อ๋อเพราะเป็นอำนาจของฝ่ายการเมือง
ถูกต้อง
ครับ
พี่ก๊อฟคืออธิบายไม่ได้หรอกว่าเป็นอำนาจของหรืออะไรของปลัดกระทรวง
ครับ
นะสุดท้ายพอเข้าครม.เนี่ย ปลัด ไม่ได้มีอำนาจเลย
คือนักการเมืองเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยสังเกตดูชอบพูดแบบนี้คือเวลามีคำ
ครับ
วิจารณ์เนี่ยก็จะบอกว่าอ๋อผมเนี่ยย้ายได้คนเดียวคือปลัดที่เหลือผมไม่เกี่ยว